สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของการใช้งาน Google Drive กัน ก่อนอื่นนะครับเราก็เปิดมาที่เบราว์เซอร์ก่อน แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้ที่ Gmail ของท่านนะครับ จากนั้นครับเลือกที่ปุ่มเก้าปุ่มที่เป็น Google App ตรงนี้ แล้วเลือก Google Drive ตรงนี้ครับ พอเราเลือก Google Drive เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะเข้ามาสู่หน้าของ Google Drive ทีนี้ครับ บางท่านครับ โดยปกติแล้วถ้าไม่มีโฟลเดอร์อะไรเลย เพิ่งเข้าใช้งานใหม่ๆ จะเป็นว่างๆอย่างนี้ แต่ทีนี้ผมมีการใช้งานไปบ้างแล้ว โฟลเดอร์ต่างๆ หรือไฟล์ต่างๆ ก็จะเข้ามา แต่ทีนี้สมมุติว่าเราต้องการจะสร้างโฟลเดอร์ใหม่ หรือจะอัปโหลดโฟลเดอร์ หรือจะอัปโหลดเอกสารเราทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นเราก็เลือกตรงปุ่ม New ที่อยู่ทางด้านซ้ายครับ จะมีให้เลือกเมนูหลายอย่างเลย อันนึงครับคือเรื่องของโฟลเดอร์และมีเครื่องหมายบวก นั่นหมายความว่าเราสามารถสร้างโฟลเดอร์ใหม่ตรงนี้ได้ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างโฟลเดอร์ใหม่ ผมก็กดเลือกโฟลเดอร์ครับ จากนั้นผมก็ตั้งชื่อโฟลเดอร์ครับ สมมุติว่าผมเป็น Google Drive ผมมีอันนึงแล้วผมขอเป็นเลขสองแล้วกันนะครับ จากนั้นกด Create เราจะได้โฟลเดอร์ Google Drive ขึ้นมาหนึ่งอัน จากนั้นครับผมขอเข้าไปที่โฟลเดอร์ Google Drive อันนี้ ผมดับเบิลคลิกที่ตรงนี้ครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปปุ๊บ เราลองสังเกตที่อยู่ด้านบนครับ มันจะบอกเลยครับว่าณปัจจุบันนี้ครับ เราอยู่ที่ไหน ตำแหน่งที่เราอยู่ ตำแหน่งที่เราอยู่นี้ก็คือเราอยู่ใน My Drive นะครับ แล้วก็อยู่ในโฟลเดอร์ของ Google Drive สอง จากนั้นครับ สมมุติว่าถ้าเราต้องการจะอัปโหลดไฟล์ หรืออัปโหลดโฟลเดอร์ จะทำยังไง เราสามารถทำได้สองวิธีครับ เดี๋ยวผมจะนำเสนอวิธีแรกก่อนนะครับ เราก็เลือก New ไปก่อน จากนั้นครับจะมีไฟล์อัปโหลดกับโฟลเดอร์อัปโหลด ทีนี้ครับถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีโฟลเดอร์อัปโหลดที่อยู่บนเครื่องเรา เราสามารถกดไปที่โฟลเดอร์อัปโหลดได้เลย จากนั้นครับผมขอเลือกโฟลเดอร์ที่เราเตรียมไว้ยกตัวอย่างเช่นอันนี้ครับ ผมจะอัปโหลดโฟลเดอร์ที่ชื่อ example อันนี้เข้าไปนะครับ ผมก็เลือกโฟลเดอร์ example แล้วกดเลือกอัปโหลดครับ ตัวเว็บเบราว์เซอร์จะขึ้นมามาถามครับว่าเราต้องการอัปโหลดไฟล์โฟลเดอร์ example อันนี้จริงหรือเปล่านะครับ ซึ่งภายในก็จะมีไฟล์อื่นๆอีกนะครับแล้วกดเลือกอัปโหลดได้เลย รอสักครู่ครับ นี่ครับ พออัปโหลดเสร็จนะครับ โฟลเดอร์ก็จะเข้ามา เราลองคลิกเข้าไปดูในโฟลเดอร์ของ example ดูครับ นี่ครับ มันจะเอาไฟล์ที่อยู่ในโฟลเดอร์ example เข้ามาด้วยนะครับ ทีนี้ครับ สมมุติว่าเราต้องการจะกลับไปหน้า Google Drive สอง อีกครั้งหนึ่งทำยังไง ตัวเราเองนะครับสามารถกด back ไปตรงนี้ก็ได้ จะกลับไปที่ Google Drive สอง หรือครับเราสามารถกดตรงนี้ได้เลยครับคำว่า Google Drive สอง ตรงนี้กดปั๊บมันจะกลับไปที่หน้าโฟลเดอร์ก่อนหน้านั้นนะครับ ทีนี้ครับเมื่อกี้วิธีแรกที่เราอัปโหลดโฟลเดอร์ด้วยการกด new ไปแล้วนะครับ แต่ทีนี้ครับเราต้องการจะอัปโหลดไฟล์อีกวิธีหนึ่งครับ วิธีที่สองทำยังไง นี่ครับ เราก็แค่เปิดไปที่ไฟล์ Explorer ของเราตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ที่เราต้องการ สมมุติว่าผมเข้าไปถึงปุ๊บ ผมต้องการจะอัปโหลดไฟล์ชื่อ Thailand อันนี้เข้าไป วิธีการทำเมื่อกี้เราสามารถกด new แล้วก็ไฟล์อัปโหลดได้ หรือครับเราสามารถกดคลิกไฟล์ตรงนี้ครับ คลิกค้างไว้แล้วก็ลากเข้าไปไว้อยู่ใน Google Drive ได้เลย รอสักครู่ครับ นี่ครับไฟล์จะอัปโหลดเข้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พอเราสามารถเก็บไฟล์ได้ เก็บโฟลเดอร์ได้นะครับ เราก็ทีนี้เพื่อจุดประสงค์ของตัว Google Drive นอกจากจะเก็บเอกสารแล้ว เรายังสามารถทำงานร่วมกันกับคนอื่นได้อีกนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ไฟล์ชื่อ Thailand นี่ครับ ผมต้องการจะให้คนอื่นเข้ามาทำงานด้วยกับผมนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดอีกหนึ่งเบราว์เซอร์นะครับ เป็นอีกหนึ่ง Account เดี๋ยวผมจะแบ่งเป็นสองจอให้ครับ จอด้านซ้ายนะครับ จะเป็นจะเป็นต้นทางนะครับ ส่วนหน้าจอด้านขวานะครับ จะเป็นปลายทางนะครับ ผมต้องการแชร์ไฟล์อันนี้ให้กับนายด้านขวาใช้งานด้วย วิธีการทำครับ ผมก็แค่คลิกขวาที่ไฟล์หรือโฟลเดอร์ไฟล์นี้ก็ได้นะครับ หรือโฟลเดอร์อันนี้ก็ได้ ในที่นี้ผมขอเลือกไฟล์นะครับ ผมก็คลิกขวาที่ไฟล์ Thailand จากนั้นครับเราจะเห็นคำว่าแชร์อยู่นะครับ เราเลือกคำว่าแชร์ได้เลยครับ จากนั้นครับ สิ่งที่เราต้องสังเกตสองอันครับ อันแรกครับ มันจะบอกว่าคุณต้องการแชร์ไฟล์นี้ให้กับใคร ในที่นี้ครับผมขอกรอกอีเมลของฝั่งด้านขวานะครับ สักครู่ครับ ผมก็กรอกอีเมลไปเลยครับ มันจะขึ้น hint มาให้ ผมกรอกไปเสร็จเรียบร้อยครับปึ๊บ ผมจะแชร์ไฟล์นี้ให้กับนาย duplicate คนนี้นะครับ ผมก็สามารถเลือกได้ครับว่าเราจะแจ้งเตือนเขาไหมว่าเราแชร์ไฟล์อันนี้นะ ผมขอไม่แจ้งเตือนแล้วกันนะครับ จากนั้นครับเรามาดู permission ครับ permission ตรงนี้ครับ โดยปกติ default จะเลือกเป็น editor ไว้คำว่า editor หมายความว่านายทางด้านขวานะครับ ปลายทางที่เราแชร์ไปสามารถเข้ามาแก้ไขไฟล์อันนี้ได้ นะครับ ซึ่งเรามาดู permission ครับว่ามี permission อะไรบ้าง ตัว permission นะครับมีทั้งหมด สาม อัน อันแรกเป็น viewer viewer คือดูได้อย่างเดียว ส่วนของ commenter commenter นี้ไม่สามารถแก้ไฟล์ได้นะครับ แต่ว่าสามารถใส่เป็นบอลลูนที่สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้ว่าควรจะแก้ตรงไหนนะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการให้เขา full control สามารถแก้ได้หมดเลือกเป็น editor ครับ ในที่นี้ครับผมเลือก editor ไว้ครับ จากนั้นครับผมกดแชร์ไปครับ ทีนี้ครับพอเราแชร์ไปเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราดูทางฝั่งด้านขวานะครับ ฝั่งด้านขวาเป็นฝั่งของปลายทางที่เราแชร์มา เราลอง refresh หนึ่งทีครับพอพอเรา refresh หนึ่งทีครับ มันจะขึ้นไฟล์ที่เราได้แชร์มา เราลองสังเกตดูครับ จะมีด้านล่างของชื่อไฟล์ครับบอกว่ามีการแชร์จากนายคนนี้มา ทีนี้ครับบางคนอาจจะไม่ขึ้นตรงนี้ ถามว่าถ้ามันไม่ขึ้นขึ้นมา เราสามารถเข้าไปดูตรงไหนได้บ้าง นี่ครับจะมีคำว่า share with me อยู่ เราลองคลิกไปดูที่ share with me ครับ จะมีไฟล์อันหนึ่งครับที่ชื่อ Thailand ที่ได้รับการแชร์มาจากต้นทาง เราสามารถเข้าไปแก้ไขไฟล์อันนี้ได้ ลองเช็คดูครับ ผมดับเบิลคลิกเข้าไปครับ นี่ครับ เราก็จะเปิดไฟล์ที่อยู่ใน Google Doc เพื่อทำการแก้ไขได้นะครับ สมมุติว่าคนด้านขวานะครับ ผมจะทำการไฮไลท์คนนี้ประเทศไทย แล้วผมขอเป็นใส่เครื่องหมายตัวใหญ่ แล้วขอเปลี่ยนสีด้วยเพื่อความชัดเจนนี่ครับ ผมเปลี่ยนแค่นี้นะครับ จากนั้นครับ ผมแก้ไขเสร็จเรียบร้อยปล่อยให้ทางคลาวด์มันเซฟไปนิดนึงครับ จากนั้นผมกดปิดไปครับ เราลองมาเช็คดูที่ต้นทางครับ ต้นทางของเราคืออะไรครับ เราลองดับเบิลคลิกไปดูไฟล์ครับ คลิกเข้าไปดูครับ เมื่อกี้ผมแก้ประเทศไทยเป็นเป็นตัวหนาแล้วก็ใส่สีแดง นี่ครับ เราสามารถใช้งานวิธีการแชร์เอกสารใน Google Drive เพื่อให้คนอื่นสามารถเข้ามาแก้ไขไฟล์เอกสารของเราได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการวิธีหนึ่งในการทำงานร่วมกันครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ